พี่ครับพี่ครับแท่นนี้คืออะไรครับ
อ๋ออันนี้นะครับก็คือชิ้นงานเอ่อจะเป็นตัวแท่นปืนสำหรับฉีดน้ำดับเพลิงนะครับมาถ้าอยากรู้เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังอันนี้สำหรับท่อนี้นะครับก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับซึ่งท่อในชุดนี้จะอ้างอิงถึงมอก เอ่อตัวหนึ่งก็คือสองเจ็ดหกนะครับ ซึ่งจะเป็นท่อที่เอ่อเป็นท่อเหล็กกล้านะครับแล้วส่วนมอกสองเจ็ดเจ็ดเนี่ยจะเป็นท่อเหล็กกล้าเคลือบกาวไนท์นะครับ ซึ่งการทดสอบนี่ก็จะทดสอบเหมือนกันโดยปกติแล้วตามมกสองเจ็ดเจ็ดเนี่ย จะอ้างถึงว่าถ้าเกิดผ่านการทดสอบ สองเอ่อสองเจ็ดหกมาแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะทดสอบในหัวข้อของการทดสอบความดันนะครับ อ๋อแท่นนี้นะครับคือทางลูกค้านะครับของเราซึ่งเป็นผู้ผลิตนะครับก็ส่งมาทดสอบเอ่อความดันนะครับว่ามันสามารถที่จะทนความดันได้มากน้อยขนาดไหนนะครับว่าปกติแล้วเวลาลูกค้าจะเอาตัวแท่นปืนตัวนี้ไปจำหน่ายนะครับเขาก็จะระบุสเปคว่าสามารถทนแรงดันได้เท่าไหร่นะครับซึ่งเป็นที่มาที่ทำให้เราจะเป็นต้องทดสอบแรงดันนะครับเพื่อดูประสิทธิภาพของเขานะครับว่ามันสามารถทนแรงดันได้ไหมนะครับถ้าเกิดใช้งานไปแล้วแล้วสินค้าไม่ได้คุณภาพนะครับ มันก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายในระหว่างการใช้งานนะครับในส่วนนี้นะครับลูกค้าของเราก็จะได้รับเป็นรายงานผลการทดสอบนะครับอย่างกรณีนี้ลูกค้าต้องการที่จะทดสอบความดันที่ หนึ่งพันห้าร้อย พี เอส ไอ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการทดสอบอัดความดันเข้าไปในตัวท่อหรือชิ้นงานที่ลูกค้าส่งมาให้นะครับว่ามันสามารถทนได้ได้ที่ความดัน หนึ่งพันห้าร้อย พี เอส ไอ ไหมนะครับถ้า มันสามารถทนที่ความดัน หนึ่งพันห้าร้อย พี เอส ไอ แล้วไม่เกิดการเสียรูปการบวมการแตกนะครับหรือความเสียหายอื่นๆนะครับ อันนี้ก็คือถือว่าชิ้นงานตัวนี้นะครับผ่าน ตามเกณฑ์ที่ทางลูกค้าต้องการครับ ถ้าสนใจนะครับที่จะมาทดสอบนะครับหรือว่ามาขอใช้บริการกับทางศูนย์พัฒนาและวิเคราะห์สมบัติของวัสดุของเรานะครับซึ่งเป็น ส่วนหนึ่งของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์นะครับสามารถ ติดต่อมาโดยตรงหรือว่าเข้าในเว็บไซต์นะครับของววนะครับ